สวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละสองร้อยสามร้อยบาท ไม่พอใช้ อยากได้เพิ่มแม่นบ่ค่ะ
ก็ได้เมนมีแต่พิธีกรรอๆสองคนนี้ ขอเสียงพี่น้องปรบมือดังๆต้อนรับพิธีกรหญิงสาว
บ่มีของเสียบ่มีกี่ขโมยขึ้นบ้าน เพราะว่ามาทุกหลังคาเรือนมาทุกหมู่บ้านสนับสนุนส่งเสริมนายแม่ขวัญเรือนของเฮากับพี่น้อง
เรือนเทียนทองไม่ว่าที่บ้านทำอะไรแม่ก็จะรู้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่สมุนไพรในท่านก็จะมาโดส
ไม่เคยถูกกล่าวหาว่าไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่เคยถูกกล่าวหาว่าไปทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน ตัวผมเองผมเอาที่ไหนมาให้ครับ ก็นี่แหละครับ ทุนใหญ่ในทุนใหญ่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับ คือคุณแม่ขวัญเรือนเทียนทองตบมือให้แม่ผมหน่อยครับ มีหนทางที่ดีมีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรน้ำกินน้ำใช้ เพราะผมรู้อยู่เสมอว่า อยากเข้าไปทำหน้าที่ เพราะว่า ผู้แทนราษฎรนั้นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของประชาชน
ฐานีตนะต้องขอบคุณเจ้าทุกคะแนนเสียงนะค่ะขอบคุณหลายค่ะ ไปนะเด้อค่ะเด้อ เบอร์สี่ เบอร์สี่ ต้นต้นบรรดานี่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยที่จะความสุขความเจริญ ห่างจากโลก
เป็นพลังใจในการสู้ศึกเลือกตั้งค่ะพี่น้องนะคะเชื่อบ้านนะคะพี่น้องนะคะไอพี่น้องสุขเสมอมันเสมอมันคือใหม่ความเจ็บใหญ่